กราบนมัสการผม
เออสวัสดีโยม
โอ้ย
แม่นยัง
เป็นพระเป็นเจ้ายังไงไปสวัสดีโยมจังสัน
เอาบ่หวัดดีจังไหนเขาหวัดดีพระขันพระบ่หวัดดีขึ้นมือเศร้าไปบิณฑบาตมาซัดสิได้สแตกเขา
หูจะคว่ำมันต่อ
สิพาเมียไปไสวะ
เมียอยู่ใส่
เอา
บอกเพื่อนนี่
ทั้งหลังแม่นไผสัตว์
ไอ้แม่ออกคำ
ไม่ออกคำ
เออ
แม่ออกคำสาเหตุที่เป็นแม่ออกคำนี่หูจักบ่
เป็นหยังบอกเพิ่น
เอาวัดสิโงยหันเดี
มันบ่เป็นคำจังสัน
คำจังไหนสัน
อดีตตั้งแต่กี้กับเมียข่อยหันลา
อ๋อ
บัดนี้ข่อยเล่มาบวช
อืม
บัดเลยหึงข่อยก็เลยนำมาเป็นโยมอุปถากสันดอก
โอ้เพิ่นหึงเจ้า
แมน
สาเหตุที่เพิ่นหึงเจ้านี่คอยฮู้จักอยู่
เป็นเพราะอะหยัง
เจ้ามีเสน่ห์สงสัยเจ้าไปลงณดาบทองมาบ่
ยังล่ะ
คักก็หันข่อย
โอ้ย
บ่
เออ
สิพากันย้ายวัดไปไสก็ว่า
เนี่ยง่ายว่าจังได้วังหนึ่งน้ำก้นไว้ไว้ว่าสิเอาฝาเอ็มมาซิ่งโซ่
นี่
เออ
ซิ่งจังไหนเพิ่นซิ่งไปแล้วได้ไปแล้วสามรางวัลวังหัน
เอาเฮ็ดจังไหนแล้วมันไปเจรจากับเพิ่นแม่ออก
โอ้ย
เอาบ่ท่านตีหลวงพ่อ
มันก็ เอา อีนี่มันตาบอดสีบ่
เอา
เออ
หลวงพ่อจังไหนอันนี้ว่าเป็นหลวงพ่อ
เอาว่าแม่หลวงพ่อก็หัวล้านก็พระสินะ
โอ้ยกับบ่ล้านจะได้บ่ข่อยบ่ได้หัวล้าน
ไปหยังสิ
ข่อยจ่อคิวต่ำ
โอ้ย
โอ้
อืม
เอาผู้โชคดีคนที่สี่แม่กสิบ่แจกเติมสันติ
บอบอบอเพิ่นมีสามรางวัลแค่นั้นหมูเจ้ามาซาโพด
ฮะ
มืออื่นจังนำไปเอาไหม
น้ำอีกแล้ว
ไปเอาอยู่ใส่
พูดล่ะ อ่าสารคาม
สารคาม
อืม
เพิ่นเพิ่นแจกสาม
ปาด
แม่นหยังนี่
รางวัล รางวัลละเท่าไหร่ก็เพิ่นแจกนั่นน่ะ
สามพัน
สามพัน
เออ
เออ
โอ้ยกูเตือนน้ำมันหาพันละคุ้มบ่เนาะ
คุ้มอยู่ดอก
เออฝาหยังนี่
ฝาเอ็มร้อยห้าสิบล้วนๆค่ะ
ผู้ใดกินคือมาผลึกพะโล้แท้
เอาก็คอยนี่เราสันเนาะเฮอ
อืม
เจ้าสันเนี่ย
เออกันย้อนว่าจะได้รางวัลสันดอก
แมว
สันเบิดนี่สิเฮ็ดจังไหนอยู่นอนบ่หลับเด้นี่
เอาก็นอนบ่หลับย่ำขึ้นข่อยก็ลุกมาทำวัดทันแล้ว
โอ้ก็ย้อนแม่นข่อยย่างกายเสียงตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งอยู่
หันละเทั้งทำเทั้งยันก็ยันออกแซวซะ
อันนั้นตีนตำวัดต้นนั่นน่ะ
เอาไว้ซะมืออื่นจังนำไปสารคาม
โอ้
เออเออ
น้ำอีกสันติ
เออเออเออ
เอาน้ำกับน้ำสนะไอ้คือจังสี่ดอกพอออก
มูเจ้า อันไหน
ไอ้ปกติผู้ข่อยสองคนนี่เนาะสองคนปะนะ
เออ
คนหนึ่งกับหนึ่งองค์
เออ
ก็เป็นเอฟซีวงปฐมเด้
โอ้มูเจ้าก็เป็น เอฟ ซี วงปฐมก็จะพี่น้องศรีสะเกษนี่บอก
เมนแล้วน้ำเบิ้งแล้วน้ำเบิ้งอีกมาคักมา
ถูกต้อง
โอ
แน่สมัยตะกี้เลี้ยงลี่ลาวดีบุ้ยข่อยสะอื้นสะอ่อนไห้น้ำพุ่นแล้ว
แมนแต่สมัยอีแม่ปฐมเรายังเรายังยังอยู่นี่ล่ำเลืองลีลาวดีต้นตำรับเลยเด้
เมนแล้วมื้อนี้พวกเจ้าเล่นเลี้ยงหยัง
ว้า
มื้อนี้สิล่ำเลืองมันมีสองเรื่องให้เรียก
เลี้ยงหยังล่ะ
เอียงอ่ะ
กากีกับกาหลงสี
โอ
โอ้กาล้วนๆบ่มีแล่นมาปุ่นเนาะ
้
บอ กาล้วนๆ
เอาจังสี่จะกาลงสีข่อยก็ได้เบิ้งแล้วกาจีข่อยก็ได้เบิ้งแล้วคันเล่นเรื่องลี่ล่าวดีเล่วตะได้นี่ห้าแสนข่อยบ่ต่อเอา
เออ
เรามีเงินเดี๋ยวเนี่ย
เอา ลีลาวดีสิให้เอามาเรียน
เมียนละข่อยสีจ้างบะเดีย
อืม
ไผสิไผก่อนสิจ้าง
เอาอาตมาแม่สีจ้างเนี่ย
เจ้าภาพ
โอ้ เจ้าสิจ้าง
เออ
จ้างไปงานสลองศาลาบ่
บอเหรอเนาะเฮือ
โอ้สลองโบสถ์
เออ
จ้างไปงานหยัง
สลองเม่มไหม
เฮ็ดเมียใหม่แต่ติอยู่บ้านนั่นน่ะ
อันเมมน่ะมันบ่เป็นแนวสลองได้หลวงพ่อ
โอ้ยวัดข่อยรวยเนาะเฮือตั้งแต่เฮ็ดห้องน้ำข่อยก็จ้างแพ้วเผาขึ้นมางั้น
โอ้ รวยธรรมดาละวัดหลวงพ่อเนี่ยพี่น้องสาธุชนคนใจบุญเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำหลายมันก็รวยเลยเนาะ
เอาเงินอยู่วัดข่อยบ่เป็นเงินเฮ็ดบุญเด้
เนี่ยบ่เป็นงานเฮ็ดบุญเสียมาแต่ใส่
เอาข่อยเอา โบสถ์เขาไฟแนนซ์ได้หาล้านกว่า
ธุรวัดธุรกิจด้วยนี่
ได้หาล้านก็ได้สิมาจ้างหมอลำห้าแสน
แม่นแล้ว
ให้ล่ำเรื่องลีลาวดี
แล้วก็ล่ำใส่แค้นพร้อม
แมนแมน
เนี่ยโอ้ยมันเบิดสมัยแล้วหลวงพ่อพ่อท่านสมัยเลย
เอาจังไหนสิล่ำใส่หยังสนะ
ว่าคือวางสั่น
สมัยคู่มือเนี่ยก็เจ้าล่ำใส่ขี้บอดพอแห้งแล้ว
เอามันมวนซ้ำแค้นบ่
ว่ามันก็มวนอาจารย์เติ้งว่ามึงดูอาจารย์เติ้ง
ใช่ล่ะ โอ้
พูดอ่ะ เออผู้ฟังเลย
โอ้
พูดอ่ะมาละมวนเนี่ย
ซ้ำกับหมอลำหมอหลุดว่ะ
เอาจังสี่ซะล่ำใส่คีย์บอร์ดข่อยบ่อยากฟังดอกข่อยอยากล่ำใส่แค้น
โอ้ยอยากล่ำใส่แค้น
เอาเป็นเรื่องเป็นนิทานแบบฟังแบบน้ำตาโศกน้ำตาแตนไปเลย
เออ แม่นแล้ว
ขันบ่ขันบ่มีแค้นหลวงพ่อสิจ้างบ่ฮะนี่
เอากระสีจ้างให้หยังนะก็ยังว่าข่อยมักบ่ล่ำอย่างเดียวบ่เอาเต้ย
เอาจังซี
เอาจังได
วางแรงอ่ะมีหมอแค้นมาสมัครอยู่นี่ล่ะนี่มา
เออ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 
สิสิสิมาสมัครเป่าแค้น
ไอ้ผู้บ่าวคือผู้เฒ่า
ผู้บ่าวล่ะเนาะ
เออใครเนี่ยมักมัก
โอ้
เออ
มักอยู่
เพิ่นมัก
บังเอิญพอดีเลย
จังได
เอาสิล่องเอามาล่ำใส่เบิง
เออเออ
อืม
มันเป่าได้แท้ตัว
ได้แท้ตัว
เอาเอิ้นเอิ้น
เอิ้นมันมาโลด
จัดให้ตามคำขอเลยเนาะ
เอิ้นเอิ้น เอิ้นมาเลย
จ้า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 
หำหำมามาล่องเบิงห้องมือนี่พอดี
ใช่ล่ะหมอแค้นไป บัดว่ารอเนี่ยสิถ้าเบิ่งเด้อ
โอ้ยเอิ้นหำมาเป็นตาดีใจแท้เพิ่มใจใส่จักหน่อยสิมีความสุข <laughs> อ่ะสนใจสนใจเด้อ
เออ
พอแค้นออกมาแล้วเด้อหันนี่อู้คนมาหลากหน้าหลายตา
เฮ้ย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 
จะมานั่งเดียวจะมา
เฮ้ยเฮ้ย หำหำเอ้า
เอา ว่า
เฮ้ยหมอนี่
โอ้ย เปิดบ่ขานไปเว้ย ครับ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 สวัสดีครับหมอลำคุณสั่งสวัสดีครับ
เอาเอา หมอลำจะไหนข่อยบ่แม่นหมอลำได้ดิแต่งตัวจังสี่มันสิแม่นหมอลำ
เนี่ย คือหัวหลานคือขุนสั่งใช่
โอ้ย หัวหน้าสำนักงานมันก็ต้องเป็นจังสี่ละ
ที่
ให้เกียรติแน่
อืมข่อย
ใส่สันโตหมอลำ
ตัวหมอลำอยู่ทั้งพี่เพิ่น
เอา โตหมอลำจังหลายมาแต่งตัวค่ายพระสงฆ์แท้หันเนี่ย
บ่แมน
โอ้
ฮะ
อาตมามาจ้างหมอลำอาตมาบ่ได้เป็นหมอลำ
เออ
เจ้าภาพที่
เออ
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้ารูปเจ้ารูป
ที่ผ่านกูเมา
หมอนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นมัสการครับหลวงตาหลวงตา
โอ้ยเท่า
หลวงตาจังไดมาเอิ้นกูเฒ่าคักเฒ่าเนี่ยกูบ่ทันได้เฒ่าปานนั้น
จังไหนสันผู้ขาเอิ้นจังได้
เอิ้นไหม หลวงพี่คันบ่เอิ้นหลวงพี่ก็เอิ้นมอม
โอ้เป็นจังสี่เอาเอาไม่สนะอ่านมัสการครับหลวงพี่มอม
เออ
โอ้ยเอื่นร่วมกันไปทัวร์เถอะ
ภาคอีตับมึงไอ้หือแล้วบ่ฮู้จักหีเต่าหีเลี้ยนหยังเลยเนาะไอ้หมอแค้นอีหลีล่ะวะตี
อีหลีครับอีหลี
เอาไปอาบน้ำมาไหมบอกเขาจังใส่ผ้าขม่าขึ้นมานำ
เนอะ โอ้ยบอครับอันที่ใส่ไว้เพราะว่ามัน ขั้นถอดออกมันดูบดีครับ
คุย
ถอดออกดูบ่ดีแต่ว่ามึงใส่จังสี่ละหังดูบ่ดีหังบ่ให้เกียรติพี่ให้เกียรติน้องถอดออกทำไม
แม่นแม่น อุญอาญาอยู่ถอดออก
บ่
เออ
บ่ได้บ่ได้อีหลีครับผมผมลืมหวดซิบพนันซิบมันตายมันแตกนะมันตาเกียดมันถอดออกนาเกียดพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นว่ามัน
โอ้ยจะมาพูดที่กูดักมึงสิถอดออกบ่ถอด ไปไว้เสียง ซ้ำนี่แล้วก็เลี้ยวเป็นยึกยึกยักยักเป็นยักยัก
ว่า
ปาด
หมาสีแม่เอ้ย
แม่หยังอ่ะ
แม่นเหมือติลานี่
แมนเบิร์ดครับแค่ดวงเนี่ยเฮ็ดด้วยอันไม่อัดที่สูตรอย่างดีต่อดวงพี
ไม่ใหญ่คักแท้
อุปาโทอยู่เฮือนแห่งหลวงใหญ่โกนี่แค่เก้าแค่สิบใหญ่หอดเสาปานเสาสลาผล
ใหญ่เมดบ้านเลยติลา
โอ้ยเบิดบานเป้าเป็นเบิดบานได้หลานข่อยกับเป้าเป็นตัว
ไออาตมาบ่ได้เบาเลี้ยงแค้นเด้
เอาเรื่องหยังขะน้อย
ค่อยมึง
ว้าย
ปาด บังไฟศรีสะเกษมาล่ำใหญ่เถอะ
เออ
เป็นก็ขึ้นสูงเนาะ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยไอ้ใหญ่ๆจังสิอยู่บ้านได้ล่ะคำ
อยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านนั้นคุณครู่คณิตก็คิดว่าได้หรอก
แม่นหยังเนาะบ้านคุณครู่คณิตก็คิดบ่ได้
แสนคูณ
อ๋อมันก็หลายตั้งว่าแสนคุณเนาะเฮือ
อืมหลายนั่นแล้ว
ไหนเนาะ
แมน
อันอันหลวงหลวงพี่อยู่อยู่บ้านไหนเด้อขาน้อย
หา
อยู่บ้านไหนขาน้อย
ไอ้บ้านว่าใหญ่ดอกบ้านเฮ็ดตออ้อเป็นตาหักคือหยังนี่
บ้านไหนน้อต่อเป็นตาหัก
บ้านธาตุน้อย
วาย
เป็นตออ้ออยู่อยาก
ว่าท่านตายคือสิเข้าไปได้
เอาเอานี่อยากอยากหู้สันเดสำนักงานเจ้านี่แม่
นี่ดิ
โอ้ย
อยู่ไกลอยู่ไกลบ่
สำนักงานข่อยกับบ่อยู่ไกลดอก
อยู่ไส
อยู่บ้านนี่ล่ะบ้านเหยียบแล้วปวดปวด
แม่นอย่างน้อบ้านนี่
เออ ไม่อย่างน้อบานเหยียบแล้วปวดปวด
บ้านโน่นน้ำแทง
ว้าย
ฝังในพูนแล้วจนหันพูนแล้ว
<laughs>
แสดงว่าอยู่แสดงว่าอยู่ไกลกับข่อยอยู่
ถามตัก จะ พระเจ้าอยู่ไสละแม่ออก
ข่อยอยู่บ้านเอ่อบ่ต้องเปิดไฟกับหง
บ้านหยังเนาะบ้านบ่ต้องเปิดไฟกับหุง
บ้านโน้นสว่าง
บ่ได้เก็บไฟฟ้า จักเมียตัวตัวนี้แม่
เออหุงเองเลย
ไอ้เป็นหยังคือบ่ใหญ่มาแถวแถวนี่
ใส่ล่ะ
เอาบ้านบ่มีถ้วยแม่
เฮ้อ
เอานี่หยังบ้านบ่มีถ้วยบัด
เอากระโคกจานนี่เด้
เนี่ย
เฮ้ย
มาหากินง่ายแท้
เนาะหลวงพ่อก็ได้
โอ้ยมีแต่จาน
ไอ้เป้าเป็นแท้ตัวละแค้น
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่
เอาจังสี่ซะล่องเป่าให้อาตมาฟังกันน่ะ
อาตมาสิฟังไล่ได้ละลองน้อยสอยใหญ่ไหมอีจอยลองหาลำสิ่งย่ำยาวไหนบัด
ตีเอาแบบโยนโยนสักวันจะเฝ้า
ครับ
เออ
เร็ว
เบาเบา
โยนโยนนี่ทั้งลองบอก
เออลอง
โอ้ได้เลยครับ
เอาลอง
เบาเบา
ตา ตามันคือเหลี่ยมแท้
โอ้คือกันล่ะแม่
เออ
ว่ามันเป่าเป็นอีหลีล่ะ
ลำลองลำลอง
เข้าทาง
เป็นจังไหนดวงพี
มวนอยู่ดอก
ถึงใจอยู่บ่
ทำบ่คอยสะอ่อนไปได้ดอกเสียงแค้น
แน่
ถ้าอ่อนหยังสรุปอี
ก่อนอย่าง
ค่อยพุ่นแล้ว
โอ้ย
เอาเอาเอา
ยังบ่ลืมอยู่ หลวงพี่ก็ได้
ปิดไปซะ
เดี๋ยวเอา เอาเอาเอาแบบโจโจจะเข้าสักวัน
อืม
เอาโจโจ้แบบไหน
ไอ้แบบเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
โอลัมซิง
เออ
เออได้เลย
แนวห่าวๆเนาะหลวงพี่เนาะ
เนียน
ว้าย ว้าย เอาเป็นจังสัน ว้าย
หลวงพี่
ไม่หยังอ่ะ
ฮะ
เป็นอีหยังวะหัน
ว้าแต่ลืมข้าวมดกัดตีน
โอ้ยก๋วยหมดตัวนี้อยู่นี่แม่
มันแม่นบ่ล่ะ
ก็บ่สงบสงเงียมแน่เนาะ
กับบ่เบิ่งเนี่ยเนาะ
เอาสงบสงเงียมจังได้มากนี่กับเป่าแค้นกับพอดีมดกัดตีนคอยกับซีนมดออกจากตีนแล้วเดี๋ยว
ซีดใส่จังหวะให้
ว่าเขามักท่ามุดกัดตีนวังหันไหมหลวงพี่
บ่มาแล้ว
อืม
เฮ็ดไหมเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่
หางเครื่องเก่าบ่หือ
หางเกียงได้คู่ฝึก
เออ
ผู้ฝึกเก่ามาบวช
เออ
ให้ก็หางเครื่อง
คู่ศาสตร์ บ้องปฐมนี่ก็ลูกศิษย์นั่นนี่
แม่นบ่
เออ
โอ้เจ้าคู่เขา
เออ แมน
เอิ้นซาดกะซาดไทยกะไทยเอาจังสีสะผู้ขาอายคนเอามามัดไว้คือเก่าสะ
มึงไอ้คนเปลี่ยนยุติเดี๋ยวนี้
ปิดไว้ให้เพิ่น
อายอายอายกูอยู่กับล่างคืนน้ำลายน้ำสิบหาอึกแต่ได้ยิน
จังเป็นไอครับเนาะผัดหนีจากรถบ้านมุตู่เพราะไอ
ปิด ปิดไว้ซะหลวงพี่
มัดไว้มัดไว้
จังเม็ด
แล้วสิอายให้หยังก็เห็นเบิดพอแห้ง
ไว้ เอาเอา
เออ จะสิไปก้มต่ำปานนั้น
มาคุดแท้โอ้ยบ่ได้นั่งจังสี่มันนี่ผู้ขาสิมัดเอง
เอาคันลุกขึ้นมันก็มัดข้อพุ่นแล้วเนาะหนู
โอ้ย
ก็สิไปไกลโพด
ย่านอาบัติสันนี่
บ่
หลวง
มัด
อาบัต
พี่
ดีมัดดี
บ่สรพงษ์บัตดอก
เออเอา
มัดไว้จังไหม
จังสันดอกคันกูบ่มัดให้
บ่อายคน
ไม่หยัง
มัดจังไรจังสี่พ่อโว้อยู่พุ่นเอา
ไว้
มันบ่บิดได้หันไหม
โอ้ยส
ก็บ่เบิ่ง
เหลือกตาพอโวมื่นบงคนอยู่บักฮานี่ก็ได้
นี่ตีเข้ามามื่นตากบมื่นตากบ
นี่ล่ะเขาเอิ้นมื่นตากบ
ที่
หรือภาษาสากลเขาเอิ้นสิบเอ็ดไฮโล
โอ้
สิสูงกับว่าสูงสิต่ำกับว่าต่ำ
ครับผมแล้วแล้ว
ครับระบบหมอแค้นบัดนี้
เอาจังสี่หมอแค้นเฮาก็ได้เบิ้งแล้วเนาะ
แล้วแล้ว ครับผม
ไออยากเบิ้งไอ้นางเอกสันดอก
จะเหี่ยว
โอ้อยากเบิ่งนางเอก
เอาลีลาวดีหันแหม่
ลีลาวดี
เอาล่ำม้วนม้วนสมัยได้กี่
ลีลาวดีตอนเก่านี่มันมันล่าสมัยแล้ว
เอาเจ้าตอนใด
มือนี้สินำเสนอลีลาวดีตอนหลังจากลีลาวดีตายแล้วปุ๊บ
โอ้
เออ
กลับศาสตร์มาเกิดศาสตร์ใหม่
โอ้
ตอนสอง
แม้แต่ว่าจิตใจก็ยังหักหลวงพี่เลวัดอยู่คือเก่า
โอ้
มือนี้พอดีได้นางเอกน้อยมาผู้ใหม่ ก็เอาสิเอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง
อ่ะมีนางเอกน้อยติ
มีนางเอกน้อยหลวงพ่อจ้างมือนี้บ่ผิดหวังได้นางเอกน้อยสิบห้ายกยกสิบหกย่อนย่อน
เสียงมวนบ่
โอ้ยประเภทเสียงล่ำคืนนี่จังสี่เลย
ไปยังไปเจ็บนิ้วติ
บ่ม้วนนี่แล้วนัมเบอร์วันเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอิ้นมาจะสู่คุยเอิ้นมา
เอาฉากนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานำพาพี่น้องมาพ้อกับนางเอกสาวประจำคณะรับบทเป็นลีลาวดีตอนกลับชาติมาเกิดมนม้วนกับนิทานเรื่องลีลาวดีพี่น้อง
ว้ายเปิดตัวแล้ว อุ้ยสะออนได้หลวงพี
แม่นแล้ว
ปฐมไม่หอดนางเอกน้อย
เออนางเอกน้อยเนาะ
สิบสี่สิบห้าพะนะ เด็กน้อยมาล่ำพี่น้องโอ้เป็นยังไงเนาะถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อ
ออกมาทำเวลา
ไม่
ออกกว้างไหนล่ะ
ลีลาวดีลืม
ทางกูทางออกทางกูทางลง
พูดบ่
ไปใส่อีก
เอาคือบ่เห็นแล้ว
บ่เป็น
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลี
ผู้ใดอ่ะ
ลา
ก็หลบบ่หวีดมือนี่
ห้าขวบมึงโอ้ยจังไหนเปรตมาขอส่วนบุญอยู่แถวนี้ แม่งไผล่ะนี่
ไม่อย่างเนาะ
จริงๆด้วย
ฮะ
เอา
คือว่า
จริงๆด้วย
ไผล่ะ
เกิดมาชาตินี้มาเสียชาติเกิด
ว่า
แมงน้อบัดนี้
พี่เลวัดของน้องลี
เอาละสิ
จริงๆด้วย
เล่บัดจังไหนบัดนี้เดี๋ยวข่อยมาจ้างตั้งหาก
พี่เลวัด
เอาแล้วบอยเอาแล้ว
สิหนีลีลาวดีไปไหนเจ้าคะ
บ่แม่นเอีย
ตายมาชาติไหนก็บ้าฟังเรื่องจักเสีย
เอาข่อย ว่า จังไหนมากอดขาข่อยจังสัน
ผัวคอย ผัวกูพี่เลวัด
เดี๋ยวสักวันเจ้าเป็นผู้ใดนี่
ลีลาวดีเกิดใหม่เจ้าค่ะ
ห่วย
เดี๋ยวนี้มึงจักปี
สิบห้า
สิบห้าจังได้อยู่ข้างทางนะบ่กับบ่เท่าปานมึงเด้อตัวนี้แหม่
พี่เลวัดว่าต้องเบาหาทางปฏิเสธลีลาวดีดอกเจ้าค่ะ
อาตมาบ่แม่นเลวตาอาตมามาจ้างหมอลำปล่อยขาเดี๋ยวนี้
บอกเขาลีลาวดีเจ้าค่ะ
บ่
เอ้ยเอ้ยเอาล่ะน้องลี่เอ้ยมันเสียอาบาทได้ไปกอดขากอดแข้ง
ผัวฉัน
ผ้ากอดกอดผ้ากอดเจ้าจังสัน
พี่เลวัด
มันสิเอาเอาเอา อีห้าขวามันนี่ก็เศร้าหน้าเศร้าหลังบ่เบิ่ง
ว่าเบิ่งแท้เนาะ
เจ้าขา
เฮ้ย เล่บัดพอมึงกี่ค่อยกูได้นี่
ว้า บักอันนี้ก็เว้าบ่จงให้เนาะเฮือ
มื่นตาในเอีย
เมื่อนตาเบิ่งในตี้
มันบ่แม่นเล่บัด
พุ่นแม่พระ
เกือบกูอยู่ไสล่ะมาแม่
เอาลุงพี่ก็ได้
ค่อยเดียวครับ
เกือบกูก็ห่วงเกือบกูเนาะ
เหตุไฉนจึงเป็นเช่นนี้
เอียงอ่ะ
ก็เป็นเส้นนี้ละเกิดมามันก็ใหญ่ มันจะแน่แน่แน่สนะขั้นได้เห็นได้จับได้บายนั่น
มึงอย่าไปใบของเขามึงอย่าไปใบของเขา
อย่ามาหาจับหาบายเด้อขอร้อง
มันเป็นอย่างคันใบ
มันสิเกิดปาฏิหาริย์นี่เดี๋ยวยาอยาโอ้ยบอกว่าอย่าบาย
ว้า ตายแล้ว
สันติละขั้นได้จับได้บายล่ะมันก็จอดเข้าเบิ่งเบิ่งเห็นบ่
ช่วยด้วย นี่ตัวเกาเล็กหน่อยเขาทำหน้ากัน
อ้าวทำนายมาจังไหนแม่ออก
อะไรเอ่ยยิ่งขึ้นยิ่งใหญ่
เออ
เออ
ก็ค่อยนี่ล่ะ
เอา
คำตอบคือค่อย
เขาถามขึ้นอะไรเอ่ยยิ่งขึ้นยิ่งเล็ก
ไม่หยังอีก
บังไฟ
โอ้ยคนละอย่างกันเลย
เฮ็ดจังไหนแล้วมันจังสิลงมันขึ้นแล้ว
บ่ลงง่ายเด้อ
ก็ยากค่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะ
ไม่คอหนาแขงมันโหลด
เออ
ลงอีหลีพี่น้อง
อุ้ยคือสิดีๆแบบนึงเอาอีกกันนะ
เอาเฮ็ดเบิ่งกันน่ะ
นี่
โอลี่ลั่น
อาตมาเบิ่งบ่สัตว์
ยามสารคัดในบายแล้วมันขึ้นกระได
หลบเด้อพี่น้องมันสีหน้าหมู่เจ้าเด้
โอ้ยโอ้โอ้โอ้เฮงขึ้นครับ
ปาดหังขึ้นคักบัดเนี่ย
โอ้ตาย
มาปวดเลยฮันนี่
ข้อหนาแขงอีกก่อน
โอ้
เออ
เออ
ผู้ใดเป็นหยัง
แตกแล้วเนาะ
สันโทโทกอเกม
อีห่ามึงเอ้ยมานี่สะก่อนมาหาท่านสอทอบนสะเกิน
มาเอาเบิดทุกคนอยู่บ่ โอ้
ครับ
ไปยากได้กูแหงหนักค่อยอยู่
มานี่ โอ้ยเดี๋ยวมัดไว้สักก่อน
โอ้ยมัดไว้เห็นนี่
ปิดไปเนี้ยค่อยสีทางปากเขา
เอาไว้สักก่อน
โอ้ยเครียดปานค่อยกูเป็นแผลเท่าหันนี่ บอกมันกะไร
มามามา
มา มามา
ท่านสอทอกอแก้มมาแล้วนะคะอีกสักครู่ก็จะเป็นท่านนายกเทศ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยโอ้ยยาบายยาบายน้ำสีแตก
ออกกอแก้มสุดหล่อค่ะ
ข้ากินข้อคน
เอาท่านสอทอมันยังไม่ถือหยอก่
นั นนี่มักแต่ไอ้
ว่าแม่นเลวาดจะหันแหม
อืม
พ่อแม่
เลวาดอยู่ทั้งพี
เห็นเพิ่นผู้ดีบ่ได้หาแต่เลวัดผู้เดียวอัน อีนี่ก็ได้
ขอบคุณนะคะ
เป็นจังไหนเจ้าสิเอาผู้ใดละบัดนี้นี่
ปะที่รัก
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยังอ่ะ
เอา แล้วมาเล่าค่อยกูจังแก่
มือมันอยู่พี่แหม่
แขนอยู่พี่มา
แขนดูพี่
ปะ
มันผิดเรื่องไอ้ใหญ่พี่แม่เลวาดแหม
บอพิษบอพิษเลี้ยงดอกกูเศร้าเอาแล้วเล่วัดกูเอาหมอแค้นจะตะเลี้ยงกูใหญ่เนี่ยค่อยอ่ะ
เอา
ไปออดรอดละบัดนี้
คือว่าหางสั่น
ตายตายแล้วบัดนี้
เฮ้ยอะไรล่ะ
เรื่องสิบานปลายแล้วบัดนี้
เอาจังซี่ลีลาวดีก็บ่ได้ท่องคำก็บ่ได้เฮ็ดจังไหนดูบ่ข่อยจังสิได้ท่องคำฝาเอ็มร้อยติดอยู่นี่
เออนี่แม่นี่แม่
บ่ได้ก็บ่ต้องเสียใจป้าขอยสิพานำไปเบิ่งความจริง
เออจริงอีหยัง
อยู่ใส่
อีลีลาวดีมันสิเอาบักหมอแค้นไปใส่ปะขอยสิพานำไปเบิ่ง
โอ้ยเดี๋ยวน้ำไปเบิ่งแล้วบ่นะ
หลังคู่สาหลังคู่สา
ขอบคุณทุกคำรักทุกแรงใจครับค่ำคืนนี้แต่มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับประถมบันเทิงศิลป์